감사합니다 ค่ะก็เดี๋ยวเตยจะกินบีกรีนนะคะบีกรีนตัวนี้ช่วยทำไมต้องกินบีกรีนนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยช่วยดีท็อกซ์4ระบบนะคะ ระบบ อุจจาระ ระบบปัสสาวะ ระบบตับ ระบบเลือดนะคะ ก็เป็นดีท็อกซ์ล้างลำไส้นะคะ ขจัดล้างสารพิษนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเขามีรอยฉีกอยู่เนาะแต่เตยเหมือนเดิมชอบตัดนะคะ เตรียมน้ำประมาณ 100 ml พอนะคะ และแต่ความเข้มข้นที่เราอยากทานเลย คนแล้วนะคะเขาเป็นไฟเบอร์ แล้วก็มีผลส้มแขกนะคะ ก็รีบคนให้ละลายแล้วทานให้หมดทันทีนะคะ ตัวนี้ ช่วยลดพุงนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ ฟื้นฟูระบบดูดซึมในร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้ทางเดินปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นนะคะ ปรับสมดุลระบบการขับถ่ายค่ะ แล้วก็ล้างลำไส้นะคะ ช่วยในการยับยั้งการจับตัวของแบคทีเรียด้วยค่ะ ดักจับแป้งแล้วก็ไขมันใหม่นะคะ ลดการสะสมไขมันส่วนเกินนะคะ เป็นดีท็อกที่สุดยอดมากเวอร์นะคะ คนแล้วรีบทานให้หมดทันทีนะคะ สุดยอดค่ะ อร่อยมากเวอร์นะคะ ทานทุกคืนก่อนนอนได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าบีกรีนนะคะ ไม่ได้มีส่วนผสมของยาถ่ายหรือยาระบายนะคะ ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ตัวนี้ดีมากๆเลย เขามีนะคะ1ซองเนี่ยเทียบเท่ากับการที่เรากินผัก1กิโลครึ่ง คือแบบจุกๆไปเลยนะคะ แต่เพียงแค่เรากินกับน้ำแค่นี้เองนะคะ ก็8ชั่วโมงทำงานนะคะ เข้าห้องน้ำปกติไม่ปวดบิดไม่แสบท้องอย่างที่เตยบอกเนาะ ไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายยาระบายแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้ถามว่ากินได้ทุกวันไหม กินได้ทุกวันเลยค่ะ ไม่อันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หรือว่าใครอยากจะทานเป็น วันเว้นวันก็ได้ หรือวันไหนที่กินมื้อหนักชาบูบุฟเฟ่พวกนี้ถึงจะทานบีกรีนก่อนนอนก็ได้ หรือใครจะไปปาร์ตี้มาเมามาแฮงมาก็ทานบีกรีนก่อนนอนได้เลย เพราะว่าจะได้ขับล้างสารพิษนะคะ หรือขับล้างของเสียอะไรต่างๆ ที่มันไม่ดีกับร่างกายเนี่ยออกไปเนาะ จะได้ ลำไส้สะอาดนะ ภายในสะอาด ภายในสะอาดนี่ภายนอกก็จะดูดีนะคะ สังเกตได้เลยว่าใครที่แบบผิวพรรณดี คือแสดงว่าไส้คุณสะอาดมากๆนะคะ ถึงแบบ สวยทั้งนอกทั้งในอ่ะ อันนี้นะคะต้องดูแลจากภายในสู่ภายนอกนะคะ รับรองผิวสวยใสเปล่งปลั่ง ภายในดีนะคะ ภายนอกก็ดีลดสิวก็จะไม่เกิดเนอะ ลดปัญหากลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นเท้าด้วยนะคะ